หนูรถ
เอาเปล่า
วิ่งที่ที่เส้นรับขึ้นมา โอ้โหรูบานเลย น้ำมันเลย
เดี๋ยวผมก็ไปยามวิชาการยังไม่มา
หายมัวแต่เมา
มากำลังหลับ
เราเมาแล้วก็หลับเหนื่อยๆกินเหล้าแล้วก็หลับเลย
อยู่ครับอยู่กันทุกคน
ได้ยินเสียงไหมแฟน
เขาได้ยิน
บุ้มเลยดังบุ้ม
ได้ออกมาดูครับว่าเป็นรถอะไร
โอ้ดัง
ไม่ออก
ไม่ได้ออก
ไม่รู้ว่าดังตรงไหน
ไฟระเบิด
เนี่ยอยู่แค่นี้ยังไม่รู้ว่ามันดังตรงไหนเลยนะ
เหมียวไอ้นั่นออกมาไง
นึกว่าหม้อไฟ
สำลักออก
งานนึกว่า
มันมีเสียงบ่อยๆนะ
เขาเพิ่ง
เดี๋ยวหมีอยู่ฝั่งนู้นได้ยินเลย
มันเราหลับอยู่ไงแต่เรา
ได้ยินไหมนู่นนะ
เราได้ยิน
อยู่บ้านท่าได้ยินหมดนะ
อยู่ตรงบ้านจ่าเสือยังได้ยินเลย
มัน
ดังแรง
ก็ปกติมันก็ดังมี ระบงระเบิดอะไรดังอย่างนี้ตลอดพวกระเบิดจุดๆอะไรพวกเนี้ย
มันมีประจำไอ้
พวกประทัดพวกอะไรพวกเนี้ยนะ
ปิงปองอ่ะ
แล้วมาจะไล่นก
กลางวันอะไรนกกลางคืนนะ
กลางคืนไม่มีไล่นก
ตรงนี้บาจางแผ่นมา
J R A S C ศูนย์ศูนย์สอง.